มาลองทดสอบการมองเห็นสีของคุณดูกันไหม มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ตอบได้ทั้งหมด Challenge นี้มีสามเลเวล และแต่ละเลเวลจะยากขึ้นเรื่อยๆ เตรียมปากกาและกระดาษเพื่อจดคะแนนของคุณด้วย สำหรับคำตอบที่ถูกต้องแต่ละข้อ คุณจะได้หนึ่งคะแนน เราใจกว้างนะ ผลลัพธ์จะอยู่ตอนท้ายของคลิป เลเวลหนึ่งไม่ต้องกังวล มันง่ายมาก คุณรู้ไหมว่าสี่เหลี่ยมอันไหนมีสีไม่เหมือนพวก ใช่ ถูกแล้ว และไม่หรอก มันจะไม่ง่ายขนาดนั้น นี่แค่อุ่นเครื่องเท่านั้น สองซีกของวงกลมนี้มีสีเดียวกันหรือเปล่า ทั้งคู่เป็นสีเทาเฉดเดียวกัน แต่มันดูแตกต่างกัน เนื่องจากสีพื้นหลังที่ตัดกัน คุณเห็นสีในภาพนี้กี่สี ในภาพนี้มีเพียงสามเฉดสี เขียว ขาว และแดง และนี่ไม่ใช่ธงชาติอิตาลีนะ อันนั้นต้องสลับสีกัน ลองหาสามเหลี่ยมที่ไม่เข้าพวกสิใช่ นี่ไง ใกล้กับแถวล่าง แล้วภาพนี้ล่ะ สามเหลี่ยมไหนแตกต่างจากส่วนอื่นอันที่อยู่ทางขวาสีอ่อนกว่าอันอื่นนิดหน่อย วงกลมสีเขียวมีสีเดียวกันหรือต่างกัน แม้ว่าวงกลมในครึ่งบนของภาพจะดูมืดกว่า แต่จริงๆแล้วพวกมันมีสีเดียวกัน ดูช่องสี่เหลี่ยมตรงกลาง แล้วบอกว่าเป็นคนละสีหรือสีเดียวกันมันเป็นสีเดียวกัน แต่เนื่องจากสี่เหลี่ยมรอบๆคุณ อาจมองว่าตรงกลางเป็นสีแดงสองเฉดที่ต่างกัน และอีกครั้งนะ สามเหลี่ยมไหนที่ต่างจากพวก ทางขวามือมันสีอ่อนกว่าที่เหลือ คุณเห็นสีในภาพกี่สี มีเพียงสามสี ดำ ขาว และเขียวเข้ม มันจะดูเป็นแบบนี้ถ้าพื้นหลังเป็นสีเดียวกัน ส่วนไหนของปลาสีชมพูตัวนี้ที่แตกต่างจากส่วนอื่น ทางซ้ายใกล้กับหัวปลา มีสีชมพูคนละเฉด และมีสามเหลี่ยมที่แตกต่างจากอันอื่นๆในภาพนี้หรือเปล่า ใช่ มันอยู่ด้านบนสุด พยายามหาว่าแท่ง A หรือ B ที่อยู่ในช่องสีแดงและสีเขียว คำตอบที่ถูกต้องคือ A ในภาพนี้คุณมองเห็นกี่สี เพียงสามสี น้ำเงิน เหลือง และแดง สี่เหลี่ยมเล็กๆมีสีเดียวกัน แม้อาจจะดูเหมือนว่ามีเฉดสีต่างกันก็ตาม สามเหลี่ยมสีฟ้าอันไหนที่โดดเด่นจากส่วนที่เหลือ ใช่ อันที่อยู่ด้านล่าง ดูวงกลมสองวงนี้แล้วบอกว่าเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า ใช่ สีเดียวกัน ทางขวาดูเหมือนจะเป็นสีเหลือง แต่มันเป็นเพียงภาพลวงตา อู้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินตรงกลาง มีการไล่ระดับสีหรือเปล่า ไม่หรอก ถ้าคุณลบสีพื้นหลัง ซึ่งมีการไล่ระดับสีออก สิ่งที่เหลือจะเป็นเพียงบล็อกสีน้ำเงินเท่านั้น เลเวลสอง เลเวลนี้จะทำให้คุณคิดว่าไม่นะ ก็ไม่ขนาดนั้น ตั้งสมาธิและอย่าปล่อยให้ภาพลวงตาสีหลอกสมองของคุณได้ มีสี่เหลี่ยมกี่อันที่เป็นสีส้มอ่อน สองอันมีสีอ่อน อันนี้กับอันที่อยู่ใกล้แถวล่าง คุณมองเห็นสามเหลี่ยมที่ไม่เข้าพวกหรือเปล่า อันนี้แตกต่าง เฉดสีอ่อนกว่าอันอื่นเล็กน้อย แถบสีเทาแถบไหนเข้มกว่า แถบทางซ้ายหรือทางขวา เชื่อหรือไม่ แต่ทั้งหมดเป็นเฉดสีเดียวกัน <laughs> แถบสีเทาตรงกลางมีการไล่ระดับสีหรือเปล่า ไม่เลย สิ่งที่คุณเห็นคือผลของการดูดกลืนสี ในความเป็นจริง แถบสีเทาก็แค่เป็นสีเทา และกลับมาอีกแล้ว สามเหลี่ยมอันไหนไม่เข้าพวก อันที่อยู่ข้างล่างมีเฉดสีที่ต่างออกไปเล็กน้อย สี่เหลี่ยมสีเทามีกี่เฉดสี เป็นเฉดสีเดียวกันที่ดูอ่อนลงและเข้มขึ้นเนื่องจากพื้นหลัง ส่วนไหนที่แตกต่างจากส่วนที่เหลือ รูปสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายสีอ่อนกว่าที่เหลือ มาหาสีที่ไม่เข้าพวกในภาพนี้กัน หมายถึงภาพนะไม่ใช่ฉัน ยากแฮะ อันนี้ที่ใกล้กับด้านบนมีสีไม่เหมือนพวก คุณเห็นสีในภาพนี้กี่สี แค่สามสี แดง น้ำเงิน และเหลืองเฉดเดียวกัน สี่เหลี่ยมอันไหนในสีอันนี้ที่มีสีเดียวกัน ฉันคงบอกว่า A และ D และ B และ C แต่ไม่เลย คำตอบคือ B และ D สามเหลี่ยมอันไหนที่แตกต่างจากสามเหลี่ยมอันอื่น นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าไปสู่อีกระดับ ปรากฏว่าสามเหลี่ยมนี้ไม่เข้าพวก แต่ไม่ว่าจะมองจนตาเหล่แค่ไหน ฉันก็ไม่เห็นความแตกต่างเลย จริงหรือไม่ที่ด้านขวาของแต่ละแถบเข้มกว่าด้านซ้าย ไม่ มันเป็นเพียงภาพลวงตา แถบสีไม่ได้ไล่ระดับสีเลย สี่เหลี่ยมสองในสามอันนี้ อันไหนมีสีเดียวกัน สี่เหลี่ยมอันที่สองและสามเป็นสีเขียวเฉดเดียวกัน จุดทั้งหมดเป็นสีแดงเฉดเดียวกันหรือเปล่า หากคุณวางไว้บนพื้นหลังสีขาว คุณจะเห็นว่ามันเป็นเฉดสีเดียวกันทั้งหมด สามเหลี่ยมอันไหนที่แตกต่าง อันที่อยู่ทางซ้ายเป็นสีเขียวโทนเย็นกว่าส่วนอื่นๆ สีเขียวโทนเย็นเหรอ หนาวเลยไหมล่ะ สี่เหลี่ยมอันไหนสีอ่อนกว่า A หรือ B พวกมันเป็นเฉดสีเทาเดียวกัน B ดูสีอ่อนกว่า เพียงเพราะเงาที่ทอดทับอยู่ นี่ไง ฉันจะพิสูจน์ให้ดู แต่นแตน เลเวลสาม เตรียมตัวให้ดี มันจะยากมากเลยล่ะ ชิ้นไหนที่มืดที่สุด A B หรือ C พูดจริงนะ ฉันตอบข้อนี้ไม่ได้ ดูเหมือนว่าชิ้นส่วนทั้งหมดเป็นสีเดียวกัน ถึงฉันไม่อยากจะเชื่อก็เถอะ ในภาพมีกี่สี มีแถบสีเหลืองกับน้ำเงิน และหน้าสีแดง ใบหน้าด้านซ้ายดูเป็นสีม่วง เพราะดวงตาของคุณผสมสีแดงและสีน้ำเงินเข้าด้วยกัน ด้านซ้ายเป็นสีส้ม เพราะคุณก็รู้ สีเหลืองและสีแดง ถ้าคุณไม่เชื่อลองดูเอาเองสิ คุณจะเชื่อไหม ถ้าฉันจะบอกคุณว่าเกลียวสีฟ้าอ่อนและสีเขียวอ่อนเป็นสีเดียวกัน มันแค่ดูเหมือนแตกต่างกันเท่านั้น ในความเป็นจริงเกลียวเหล่านี้สีเดียวกัน และเก่าแต่เก๋า สามเหลี่ยมอันไหนไม่เข้าพวก ทางขวามือมันอาจจะสีอ่อนกว่าอันอื่นเล็กน้อย ส่วนไหนเข้มกว่า A หรือ B เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สองส่วนนี้สีเดียวกัน หากคุณต้องการหลักฐานให้ปิดเส้นที่ทั้งสองส่วนมาบรรจบกันด้วยนิ้วของคุณ นี่ไง ลูกบอลเหล่านี้มีกี่สี คำตอบคือไม่ใช่สาม ไม่ต้องถามแล้ว ลูกบอลเหมือนกันหมด แต่เป็นเพราะลายเส้นที่สร้างภาพลวงตา คุณคิดว่าหมาสองตัวนี้แตกต่างกันหรือเหมือนกัน หมาตัวหนึ่งดูเหมือนมีสีฟ้า อีกตัวหนึ่งมีสีเหลือง แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีเดียวกัน นี่มันเวทมนต์เหรอ และคำถามยังคงไม่เปลี่ยนแปลง มันเหมือนหรือต่างกัน ทั้งสองอันมีสีเดียวกันทุกอย่าง แต่ดูแตกต่างกันเนื่องจากตารางและพื้นหลังที่ตัดกัน มีหมากรุกอยู่สองชุด อันบนเป็นสีขาว และอันล่างเป็นสีดำใช่ไหม ผิด ทั้งสองชุดมีสีเดียวกัน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือฉากหลัง กระเบื้องอันไหนที่มีสีเดียวกัน ฉันมั่นใจว่าฉันตอบถูกแล้ว A ดูเหมือน C ใช่ไหม แต่ไม่เลย กระเบื้องทั้งหมดเป็นสีเดียวกัน ฉันขอท้าให้คุณค้นหาสามเหลี่ยมที่ไม่เข้าพวก อ่า อยู่นี่เอง สว่างกว่าอันอื่นเล็กน้อย ในภาพนี้คุณเห็นสีกี่สี ฉันเห็นสี่สี แต่มันมีแค่สามสี เหลือง น้ำเงิน และแดง ลูกบอลลูกไหนบนโต๊ะกาแฟ B หรือ C ที่มีสีเดียวกับลูกบอล A บนพื้น แม้ว่าบอล B จะดูสีเข้มกว่าบอล A แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ตั้งสมาธินะ อันนี้จะยากอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนไหนที่แตกต่างจากส่วนอื่น ทางขวามือ เฮ้เฮ้อย่าถามฉันนะว่าทำไม และตอนนี้ส่วนที่ดีที่สุดของการทดสอบผลลัพธ์ของคุณ หากคะแนนของคุณคือ ศูนย์ถึงสิบห้า คะแนน ความไวต่อสีของคุณนั้นยังต้องฝึกเพิ่มเติมอีกหน่อย บางครั้งมันอาจเกิดขึ้นได้เมื่อดวงตาของคุณอ่อนล้า ปิงปิง หากคุณได้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด คะแนน คุณก็ไม่เชิงว่าผ่านการทดสอบฉลุย แต่คุณมีความไวต่อความคมชัดของสีค่อนข้างสูง ความสว่างของหน้าจออาจน้อยเกินไป หรือแสงในห้องของคุณอาจมืดเกินไป หากคุณได้ สามสิบสองถึงสี่สิบหก คะแนน คุณแยกแยะสีได้ดีเยี่ยม มีคนไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบได้ถูกต้องมากขนาดนี้ <laughs> ไม่ใช่ผมก็แล้วกัน